สวัสดีครับ KokkokNews ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เห็นไหมครับด้านหลังผมเตรียมลำโพงลากแล้วนะครับ อาจารย์นอตตี้นะครับทาแป้งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศลากลำโพงแก้บนกันวันนี้นะครับ นี่ครับที่หน้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับนี่ม้วนแล้วนะครับ เริ่มแล้วอ้าว นี่ครับ ทาแป้งทาแป้งหรือยัง
อ๋อ
ท่าโนนทาหมดแล้วนะครับ ทางนี้นี่แม่ค้าสาวๆสวยๆเตรียมลำหมดเลย ทั้งแผงนะครับ นี่ม้วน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 ๆครับ โน่นพี่อ๋อจัดไปแล้ว
ไม่หล่อ
นี่ครับยูทูบเบอร์ครับ นี่อาจารย์นอตตี้หัวหน้าทีมนะครับ
ขอเสียงคนมีผัวเนี่ย
เตรียมลำลากลำโพงนะครับ
ผู้มาเยือนเนี่ยนะครับใกล้ๆก็จะมา
เอา
เตรียมแล้ว
ฮะอย่าถือเรียกนะอาจารย์
เด็กว่า
นั่นจะเฮงแป้งหมาเนี่ย มาเด้อแม่ค้าเด้อถือว่าที่นี่มาทาแป้ง
ก็จะมาร่วมแห่ด้วยกันนะครับ
เอาดีมาได้กว่า
แห่บนเพื่อให้เลขเข้าพูดง่ายๆบนไว้ว่านะครับแห่เอาแห่บน พอแห่บนแล้ว ถ้าเข้าต่อไปก็แห่แก้นะครับตอนนี้แห่บนนะแห่บนเอาไว้
อันนี้ให้แก้งวดที่แล้ว
เอางวดที่แล้วเลยเขาแก้
บอก แก้งวดนี้ อันนี้แก้
แก้
งวดเมื่อกี้เราไง
นะแก้ยังวะ
แก้แล้วเราก็ค่อยบนใหม่อีก คือเรา
แก้วันนี้บนวันนี้
ใช่ใช่ครับ
ต้องแก้ทั้งบน
อ๋อแก้บนด้วย
ใช่ใช่
ทั้งแก้ทั้งบน
แก้เก้าหนึ่งเขาก่อนเขาจะบน
ก็บอกว่าแก้บน
พอแก้เสร็จแล้วก็ไปบนต่อ
แก้บน
แก้บนแก้บน
เอา
ว่าจะไม่พูดอยู่แล้วนะ ว่าจะไม่พูดอยู่แล้วนะ
โอ้เลยละว่าจะไป
ว่าจะไม่พูดอยู่แล้วนะ
อ้าว
ว่าย
สาวเหล่
เพลงนี้ไม่ได้เลย
เราจะเอาเพลงเก่าเราวะ
เอาเพลงเก่าไหมเพลงเก่าเนาะ
ม้วนจวด จวดจวด ทางนี้สาวๆอยู่นี่
ไปเข้ากล้องเข้ากล้อง เข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลย
เออ
วันนี้ไป
โอ้ ม่วนม่วนม่วนมาเนี่ย
เป็นทีมของ ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่ครับ
ลำแก้บน ครับลำแก้บน โอ้ลำสวยด้วยนะครับแม่ค้าลอตเตอรี่ มีแต่คนสวยๆหล่อๆโอ้มีแต่คนเต้นเก่งๆ
มีแต่เท้าไฟ
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่มีแต่คนเอวดีๆนะครับ
สิได้มวนมวนน้ำกันอีกเดี๋ยวปูเด้อ 71เด้องวดนี้งวดที่91ไปแล้ว ล่าง71วันสิ คนจะสิได้มาไหวเด้อปูเด้อ โอ้โหนะครับยูทูบเบอร์เยอะมากวันนี้
อันนี้เป็น ขั้นตอนหนึ่งนะครับของการขอ
ม่วนม่วน ม่วนม่วนแล้วก็รวยรวยรวย
91ก็ขอแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เออ
บรรยากาศแก้บนนะครับวันนี้
ลำที่หน้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
แก้บน เลขล่าง91เลขบน97นะครับเนาะวันนี้ก็เป็นพี่ๆลอตเตอรี่แล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยู่
ทำไมไม่ออกสเต็ป ปล่อยแม่ค้า
แถวหน้าสำนักแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับที่จะมาแห่
แม่ค้าครับวันนี้ปล่อยแม่ค้าเลยวันนี้ ปล่อยแม่ค้าเลย
วันนี้แม่ค้ากับพ่อค้ายกทีมเนาะ
กองยาวให้ปู่นะครับแก้บน 91แล้วก็จะบนใหม่ในวันนี้เลยนะปู่นะ
เหนียวแน่น เออ
งวดหน้าไปซื้ออย่างก็ได้ให้มีเกียรตินะปู่นะ46 69 79 76 69แล้วก็71เด้อ3ตัวมี796 791เด้อให้มานะปู่หน่อยเด้อปู่เด้อใหญ่ขายหาขายปลาเพิ่น เนี่ยนะครับ เชอะเชอะ บรรยากาศหน้าสำนักครับวันนี้นะครับ
ลำดีลำม่วนกันทุกคนนะครับ
แม่ค้าแม่ขายนะครับ ก็พวกเรามาพร้อมกันอีกครับ
รวยรวยรวยใครเข้ามาดูไลฟ์นี้ก็รวยรวยรวยนะครับ ถูกหวยกันทุกคน
7 นาทีนะครับสาธุขอให้แก้บนสำเร็จสำเร็จ แก้แล้วก็ขอ
เออ
แก้91แล้วทีนี้ก็ขอ10 17
เอ๊ะ ไม่ดีมั้ง ไม่ดี ไม่ดีมั้ง ไม่ดี
นาทีนี้ปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ ม่วนม่วน ทางนี้ก็เป็นบรรยากาศของยูทูบเบอร์ครับนี่ ช่องใหญ่ช่องดังครับ สเต็ปออกสเต็ปหน่อย ถ้ามันเอวมาแล้วครับ ย้อนย้อน โอ้ ปลาทู ปลาทู โอ้ อันนี้ฉลาม อันนี้ก็ฉลาม อันนั้นตัวอะไร ตัว โอ้ ตัวนั้นอะไร
ไอ้ทอง
อะไรนะ
ทองทอง
ทองทอง
ไอ้ทองมันตายไปแล้ว ตกน้ำตาย
อันนี้ทองทอง
ทองทอง
อันนี้ล่ะ นีโม่
ตายนีโม่
นู่นบุญธรรม
เอ๊ะ ไปหาลอตเตอรี่เองก่อนนะ
เซิ้งอยู่ที่หน้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
ลากลำโพงกับแห่ลากลำโพง ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำหรับปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ ก่อนหวยจะออกนะครับ ก็จะมีการแห่ลากลำโพงไปให้ปู่ ไปถวายปู่ ให้ปู่ได้สนุกด้วย
อันนี้จะทำทุกงวดนะครับ อาจารย์นอตตี้ก็ทำทุกงวด คือลากลำโพงแก้บน แล้วก็แก้บนงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็จะบนต่อในงวดนี้นะครับ แล้วงวดหน้าก็จะทำแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับ